สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มายามเบ็ดพี่น้อง พาลูกชายมายามเบ็ดอยู่นา ใส่เบ็ดอยู่นาไว้พี่น้อง ใส่ไว้อันแต่เว็นๆ พุ้นละ ตอนใส่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะ ก็เลยมายามตอนแลงพี่น้อง คิมหันมาใส่ไว้ พู้น เลยมายาม พาลูกชายมายาม ไปลุ้นกัน สิได้บ่ มีบ่ ได้บ่ โอ้ย บ่ได้ ตามเหยี่ยว เฮ้ย เฮ้ย เอาคือใส่จอดแท้ โอ้ย หลอนหมดพี่น้อง บักหอยมาหลายแท้ หอยมา มีแต่บักหอยพี่น้องอยู่ในนี่เนาะ แหม หอยเต็มแผ่น อันนี้เต็มอันนี้อยู่ หอยมาแผ่แท้ ใส่ละ ใส่เบิ่งกันนะ ใส่พี่น้อง อู้ คันกงของน้องอยู่ เศร้ากันลูก ใส่ถึงขึ้นมากันเบิ่งกันนะ อู้ คำคอกัน ใส่หันมาพี้กันนะ หันมาเบิ่งกัน มาปลาดุกใหญ่ หันมาเบิ่งกัน อู้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ใส่กันนะ อ้วนนะ เอาคือเอาผ้าก่อน มันสิหลุดมือ คือเอาแผลแหลก่อน เอาผ้ามากันเด้อ โอ้ มัน ตัวแรกพี่น้อง ดุกใหญ่ ดุกนาพี่น้อง ดุกนาพุ่น ใส่นะ ตัวใหญ่เติบบ่ลูก เบ้อ ดุกใหญ่ ดุกนาพี่น้อง แต้มแรก เอา คือบ่ใส่ ใส่ไม่เบ็ด
อยู่ไสล่ะ
ใส่ นี่วะ โอ้ย หลอน หลังนี้ หลอนพี่น้อง อีเปา ได้ปลาดุกนาตัวหนึ่งพี่น้อง ได้แล้ว ดุกนาตัวหนึ่งเนาะ หลังนี้ก็บ่ถืก บ่ถืกหลังนี่ ตามเมีย ตามเมียต่อไปไป เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง เป็นจั่งใด มีบ่ หลังต่อไป หลังนี้ก็ตามเมียต่อ มันเหลือบ่ เมียเหลือส่ำนั้นก็เอาลงเลย เอาย้อนลงใหม่ลูก ลูกชายมักหากินพี่น้อง ที่มัน ให้พามายาม ขึ้นได้บ่ โอ้ ของเบ็ด ของขา ของ <laughs> คันแท้ก็สูงครับพี่น้อง ไปต่อ ลุ้นต่อ เบ็ด 20 หลังพี่น้อง ใส่ไป 20 หลัง ลุ้นต่อ โอ้ ได้ปลาดุกตัวเดียว ลุ้นกันต่อไป สิได้อีกบ่ หากินบ้านๆ อีสานบ้านเฮา ใส่เบ็ดนำนาข้าวพี่น้อง นี่ ฝีมือของลูกชาย ฝีมือของคิมหัน ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งแล้ว หลังต่อไป โอ้ย หลังต่อไปหลอนอีกแล้ว หลอนอีกพี่น้อง ถึงบ่ ปลาน้อยสวบไป เนี่ยใส่เดียน ขี้กระเดียนบ้านเฮาล่ะพี่น้อง สิได้บ่ ลุ้นกันไปแหล้วเนาะ <laughs> ในน้ำมีปลาพี่น้องเนาะ พอได้ป่น พอได้แจ่วบ่ ลุ้นกันต่อไป ติดบ่ น้ำใสเด้ นี่แหละ อยู่นี่มันก็ต้องมีแหละ ในน้ำก็ได้ <laughs> ในน้ำก็ต้องมีปลาละลูก ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง หากินตามธรรมชาติเนาะ ไปจั่งซี้ล่ะ ตามเบ็ด อันนี้ตามเหยื่อไป หลังต่อไป ใส่ละ ทางไหนล่ะครับ อยู่ทางไหนล่ะ อิหยัง เขียดซื่อๆ ดอก คู่เอาเขียดมาก่อ เห็นตัวมันบ่ หลังนี้กับเหยื่อหาย เหยื่อหล่อนพี่น้อง ตามต่อไปแล้วเนาะ โอ้ ยามเนี่ยเคิ่งทางแล้วพี่น้อง 10 หลัง 10 หลังผมก็ได้ตัวเดียว เบิดแล้วบ่ อู้ อู้ เนี่ย
หยังปลาหาหยังกินนะ
เบิดไปนี่ ตามเงี้ยอีก โอ้ ปลาไปใส่เตอเบิดมันคือบ่กิน <laughs> อยู่ใส่ซุ่มหนึ่ง กินใส่ทางไหน เบิดแล้ว เอาทางไหนอีกบ่เนี่ย
แค่นี้แหละ
แค่นี้ เอาทางไหน อยู่ใส่อีก ไปต่อ ใส่เบ็ด โอ้ นี่เด้ มันหลอน หลอนดี มันเหยื่อไส้เดือนมันเป็นจั่งซี้แหละ เหยื่อขี้ไก่เดือนมันหลอนเร็ว คันเหยื่อเขียดเหยื่อนั่นใครแน่เนาะ ไต่เขียดน้อยมาใส่แต่ลูก เหยื่อเขียดเหยื่อจิ้งหรีด ไปซั่นจึงบ่หลอน
เขียดมันบ่ได้หมด
โอ้ หลอนพี่น้อง มันเหยื่อขี้ไก่เดือน เหยื่อไส้เดือน ตามเหยื่อจน ไปต่อ ลุ้นกันต่อพี่น้อง ธรรมชาติ หากินตามธรรมชาติเนาะ อู้
เห็นโตแล่นพุดไปบัดนี้
ปลาค่อพี่น้อง อู้ น้ำใสพี่น้อง เดี๋ยวเห็นหนวดปลา มีบ่ ลุ้นอีกหลังนี่ มีบ่ โอ้ รอบดึกนี่เขาซุ่มนี่ ลุ้นต่อไป มีบ่
มันคือว่าอยู่เทิงๆ เสือ
หึ
เนี่ยบอกไว้ มันคือว่าอยู่เทิงๆ
เออ มันดึงตัวนั้น เอาลงไหม โอเค เอาชิ้นแปนเนาะ โอ้ เงี้ยนี่ยังเหลือพี่น้อง เงี้ยนี่ยัง เรียบร้อย ครบ 20 หลังพี่น้อง แสดงว่าปลามันบ่หลาย ปีนี้บ่มีปลาหลาย ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ ใครอยู่ ได้ดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ก็สิได้ลาบใส่ง่ายมื้ออื่นเช้าอยู่ดอก พอได้ลาบ พอได้ป่นแจ่วอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย เนาะ เอาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ยามเรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามอ้ายแสนชาแนลหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายแสนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้อ้ายแสนกับว่าพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ ยามเบ็ดกับลูกชายครับ สวัสดีครับ